รจะเสนอเมนูลงทานอีกไหมคะ <laughs> ป้านาเสนอทิ้งไว้ก่อนที่จะ ขับนะคะ โอ้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนครีเอเตอร์ สวัสดีจ้ะ เพราะว่า หลังๆมากฎเกณฑ์ก็ ก็ก็เยอะเนาะเรา สักครู่สักครู่ แล้วก็จะต่อด้วยการลอยกระทง พี่ติ๊กกองทองบอกว่ามาให้กำลังใจก่อนนอน โอ้ยขอบคุณมากๆ อ่าสัมมปิแปลว่าหลากหลายหลายหลายๆอย่าง เป็นงานหลายๆอย่างงานทั่วไปอ่ะยังอยู่ไหมเนาะ พัทยานักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่ไหมคะช่วงนี้ น่าจะเป็นช่วงไฮซีซั่นแล้ว นะคะ ตรงที่ว่าติดภารกิจรีดผ้ายังไม่เสร็จ <laughs> งานบ้านงานไม่รู้จบ งานออฟฟิศจบแล้ว งานนอกบ้านจบแล้ว แต่งานในบ้านยังไม่จบเลย โคราชจะเรียกว่าสัมมปิ <laughs> ไม่รู้ว่าทางเพื่อนๆเรียกว่ายังไงมั่งเนาะ แต่รถกลับบ้านแล้ว ปนาบอก ก๋วยจั๊บไก่ ยังไม่เคย แต่ช่วงบ่ายก็ร้อนอยู่นะคะวันนี้ ธนาภาก็ ขับรถ ถามได้เลยค่ะ น้องยังอยู่ไหมเนาะ เมนูกฐิน ทักทายพูดคุยกันได้นะคะในห้อง ปนาจะขับรถแล้ว ใครเป็นเหมือนกันกับของอูนะ บอกด้วยเด้อ จะได้มีเพื่อน <laughs> หมดภารกิจเลิกงานแล้ว แต่งานบ้านยังไม่หมด <laughs> จำเป็นจะต้อง ขออนุญาต วันนี้ก็จะมาส่งเพื่อนๆเข้านอน จะมีใครให้คุยด้วยทำงานไปด้วยนะคะ อีหนึ่งดวงตาใครเนาะ มันแช่นานก็ไม่ได้ ไปเร็วก็ไม่ได้เนาะ อ๋อ คอมเมนต์ดันยอด เกือบจะครบหมดอำเภอสูงเนินนครราชสีมานะคะ ทางธนาภาก็จะไปร่วมทำโรงทานแล้วก็ทอดกฐินที่งานนั่นแหละ ทีเนี้ย ดึกแล้วยังไม่ง่วงเหรอคุณดาวเห็นนอนเร็ว สวัสดีค่ะมืออาชีพแล้วค่ะ มืออาชีพแล้วครีเอเตอร์แต่ละคน ไลฟ์สดแนวใหม่ค่ะรีดผ้าไปด้วยไลฟ์สดไปด้วย ที่จะ มาช่วย ผลักดันคลิปชมคลิปวิดีโอ ตั้งแต่เราเปิดโหมดโหมดมืออาชีพมาเราได้อะไรเราเสียอะไรมั่งแต่ที่สำคัญเรา เรานี้กำลังรีดรีดผ้ารีดกางเกงอยู่ มีใครจะ ตอนนี้ธนาภาเห็นอยู่สามดวงตาขอบคุณทั้งสามดวงตานะคะที่อยู่เป็นเพื่อนธนาอยู่ ทะเลพัทยาสวยมากนะ ขอบคุณมากค่ะกำลังใจ คลิปก็ยังไม่ได้เตรียมลงเลยพรุ่งนี้ เดี๋ยว เอ ไอ จะรู้อีกแหละ ก๋วยจั๊บไก่ยังไม่เคยทำเลยป้า คุณเกสรโอ้ มาใหม่หนุ่มหล่อสวัสดีค่ะคุณต้อม ตั้งแต่บอกว่า วันนี้ก็อากาศดีอีกวันหนึ่งไม่ร้อนเท่าไหร่ยุงก็ไม่เยอะเท่าไหร่ป้าเก่งๆเนาะป้าคุยได้นานนาน <laughs> สอนสอนอูหน่อยเด้อ หนึ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนเขาเลือกที่จะเป็นโสดเนาะ <laughs> เพราะงานบ้านนี้ <laughs> ก็ไม่สามารถจะบอกได้เนาะเผื่อจะมีคนที่เขารู้มาตอบให้ สวัสดีค่ะ พักผ่อน ขอบคุณมากๆนะคะที่แวะมาให้กำลังใจ เอ๊ะ <laughs> เตารีด ขออนุญาตปิดเสียงโทรศัพท์ ตั้งแต่เราเปิดโหมดโหมดมืออาชีพมาเราได้อะไรเราเสียอะไรมั่งแต่ที่สำคัญเลย เรา จีจบใหม่ไหมเนาะนี่รีดผ้าเนี่ย อากาศกำลังดีว้าวดีหรือยังจ้า ว่าไงเมนู เมนูลงทานเราว่ายังไง ได้กางเกงตัวสุดท้ายจะเสร็จแล้วเนี่ย วันนี้ก็อากาศดีอีกวันหนึ่งไม่ร้อนเท่าไหร่ยุงก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ชอบชอบไปดู ชอบไปดูพิตตี้สาวสวยๆเนาะเออ <laughs> อยากสวยเหมือนเขาก็เลยไปดู <laughs> ภาษาใหม่นะคะ วันนี้เสนอ ดีจ้าอุ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะคอมเมนต์ช่วยดันยอดเนาะเห็น อ่า เช้าแทบไม่อยากตื่นเลยอยากนอนอยู่บนที่นอน <laughs> แต่ก็ทำไม่ได้ ลงมาเรื่อยๆ ก็ไม่รู้ทำยังไงล่ะก็เลย รุ่นพี่เขาแนะนำมาให้ลอง ไลฟ์สดกิจกรรมดูก็เลยอะลองด้วยสเปเฮละ <laughs> บวกกับอ่า เรา ทำงานบ้านยังไม่เสร็จก็เลย เหลืองานรีดผ้าคุยไปด้วย มีอะไรจะร่วมสอบถามพี่ได้นะคะถามมาได้เลย ทำไปจากบ้านเรา น่าจะดีเนาะ ให้เราผ่านกฎผ่านเกณฑ์ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง คลิปเก่าๆที่ที่เราแบบโพสต์ไปแล้วอะเวลาขยับขึ้นเออเยี่ยมมากเลยอะไอคลิปเก่าๆที่ ที่เราแบบโพสต์ไปแล้วอะเวลาขยับขึ้นเออเยี่ยมมากเลยอะ นอกจากเวลาลดแล้วมันยังไม่ขยับด้วย <laughs> ของอ้วเป็นเหมือนกันไหม หลายอย่าง โอ้ขอบคุณค่ะ ต้องทำหลายอย่างจ้ะ วันเสาร์ไปเก็บไม่ทันต้องไปวันธรรมดา วันเสาร์ต้องเตรียมของไว้กิน แล้วก็ ครีเอเตอร์นอนเร็วเนาะ ดึกแล้วยังไม่ง่วงเหรอคุณดาวเห็นนอนเร็ว สวัสดีค่ะบ้านเราเนี่ยมีใช้ไฟผ่านหม้อแปลงเนาะหม้อแปลงจะเป็นหม้อแปลง ที โอ ยู คือไฟของเอกชน แล้วก็ไลฟ์ไปด้วยแล้วกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไปจากบ้านเรา